สรุปผลการปฏิบัติงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูนในรอบสัปดาห์ ระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การบริการให้คำปรึกษาแก่นายจ้างลูกจ้าง รวม สี่สิบเอ็ด ราย มาพบด้วยตนเองจำนวน ยี่สิบสาม ราย ให้คำปรึกษาผ่านทางโทรศัพท์จำนวน สิบห้า ราย การติดต่อผ่าน ไลน์ Official สสคลำพูน Connect จำนวน สาม ราย มาเป็นเพื่อนกันเถอะกับ สสคลำพูน Connect แค่จิ้มก็เจอเรา
แอดเลยแอดเลยจ้า
การส่งเสริมให้นายจ้างลูกจ้างในสถานประกอบกิจการ และแรงงานนอกระบบ ปฏิบัติตามมาตรการ การเว้นระยะห่าง การสวมหน้ากาก การล้างมือบ่อยๆ การตรวจวัดอุณหภูมิ การลงทะเบียนไทยชนะอย่างเคร่งครัด
กสรคุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน